อันนี้เป็น น้ำแกงไข่น้ำพี่นกครัวดอกไม้ป่า เอามาให้เมื่อวานโอ้ยอร่อยที่สุดในโลกเลยเขาทำแบบ อันเนี้ยใช่เลย ที่ประตูน้ำนี่มันเหี้ยจริงๆนะ พวกร้านอาหารแถวประตูน้ำมันให้พวกพม่าทำไงไม่อร่อย เกี๊ยว ให้คุณผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะจากบริษัททองถูกค่ะ
ค่ะ
จะ confirm ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าลูกค้าวันนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นที่อยู่ที่ R12/111-112 ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ120 THC คลินิกการแพทย์แผนไทยศูนย์การค้าอินทราสแควร์ชั้น2
เป็นที่120นะคะ
ทับ1 3ตัวถึง112
ค่ะสวัสดีค่ะ
แย่มากๆสั่งกล่องไป2 เดือน จะได้ มันมีพวกส่งไลน์มา เราบอกว่าใช่ค่ะมาใช่พี่แม่ลีน่า อ๋อเบอร์โทรให้โทรหามัน โถอีดอกทองกูบล็อกมันเลยค่ะ กูตอบไลน์ไปเลยบอกว่าอีเหี้ย รำคาญ แล้วแม่ก็บล็อกแม่งเลย มีคนถามมาบอกแม่ครับแจ้งความคดีเจ้าตรงเสียตังค์ไหมไปแจ้งความไม่ต้องเสียตังค์ใช้ตำรวจฟรีค่ะ ตกค่ะ ร้านครัวดอกไม้ป่าแล้วเปิดทุกวันนะ 11:30 ถึง 5 ทุ่มครึ่งนั่งกินเหล้าได้เป็นตึกแถว3คูหาห้องกระจกหน้าถนนใหญ่เลยถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เปิดมา10 กว่าปีและอร่อยที่สุดในโลกขายถูกด้วยหลักร้อย ทำน้ำแกงไข่น้ำอร่อยที่สุดในโลก เรียนนิติศาสตร์ไม่ยากหรอกทำมาหากินยากกว่า เรียนหนังสืออ่ะไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแหละท่องอย่างเดียวประเทศไทย ซื้อแนวข้อสอบมาดูแล้วก็ฝึกเขียนแค่นั้นเอง ง่ายกว่าทำมาหากินเยอะ ไปไม่ได้คนมันเยอะเดี๋ยวแม่ไปติดโรคมา ไปไม่ได้เลย เราแก่แล้ว เราอ้วนด้วย ไม่ได้เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายค่ะ เนี่ยไข่น้ำพี่เขาอะต้องเอาไปทอดก่อนไง ทอดแล้วหั่นเป็นชิ้นอย่างเงี้ย อีแถวประตูน้ำนี่มันเหี้ยมันเคาะไข่ลงไปเลยมันเลวมากอีร้านประตูน้ำร้านขายอาหารตามสั่งแต่ละร้านเหี้ยหมดเลย มันให้พวกพม่าทำไงพม่ามันซีซวงไง โอ้ย ดูเกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยวพี่นกทำมาให้ ดูเลย รับราชการมันก็มีเกียรติ มันไม่ต้องเสี่ยง สบายสบายแต่มันไม่มีแดก ก็เหมือนตะกล้องอ่ะ รับราชการมา13 ปีแล้วนะไม่มีแดก ไม่มีจะแดก ถ้าไม่มีกูช่วยอ่ะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยตอนนี้น้ำท่วม เงินจะซื้อทรายซื้อกระสอบก็ไม่มีซื้อเครื่องสูบน้ำก็ไม่มี กูก็ให้ไปอีกเนี่ย110,000ไปซื้อเครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งไปซื้อกระสอบทรายมา1,000 ใบ ซื้อทรายมาอีกจ้างคน มาตักทราย เพื่อเอาถุงทรายมากั้นน้ำ เพราะบ้านมันเนี่ย ติดคลองทั้งหลังบ้านก็ติดคลองข้างซ้ายก็ติดคลองข้างขวาก็ติดคลอง ไม่ใช่น้ำป่านะน้ำฝน เราก็ต้องซื้อน้ำมันน้ำมันก็แพงจะตายมาเติมเครื่องสูบน้ำออกไป ไปใส่คลอง หน้าบ้าน คลองหน้าบ้านมันมีเขื่อนเขาทำเขื่อนขึ้นมา แต่มันยังทำไม่หมดไง งบประมาณมันหมดซะก่อน ฮัลโหล
ครับติดต่อจากทางสู่ที่ไปส่งกลับมาลูกค้า
ค่ะ
พี่ครับผมรถผมต้องไปจอดไหนครับพี่
พี่จอดที่ศูนย์การค้าอินทาสแควร์เลยข้างบนเป็นโรงแรมอินทานะคะลานจอดรถโรงแรมอินทาจอดฟรี1 ชั่วโมงแล้วพี่ขนของลงมาชั้น2เลยค่ะพี่ ถามรปภ.ก็ได้บอกว่ามาบ้านแม่ลีน่าจัง
อ๋อเอาแม่นี่ผมเข้าผมรถหลังคาเข้าใกล้หลังคาสูงนะ
600ยังเข้าได้เลยค่ะพี่
อ๋อเข้าข้างไอซอยราชบาลรถหนึ่งใช่ไหม
เข้าโรงแรมอินทาพอเข้ามาตรงข้างโรงแรมอินทาตรงมาประมาณ30 เมตรอ่ะมันจะขวามือมันจะมีป้ายเขียวๆเลยว่าทางขึ้นลานจอดรถโรงแรมอินทาพี่ขับเข้ามาพี่ถามรปภ.ที่ยืนอยู่แถวนั้นก็ได้เยอะแยะเลยบอกว่าจะมาลานจอดรถโรงแรมอินทา
ครับ ครับ โอเคครับครับ
กูไม่ได้เลี้ยงตากล้องเลี้ยง ก็บอกแล้วไงว่า มันตายไปตั้งขาดทุนไปตั้งหลายล้านที่เป็น lumpy skin น่ะ ที่ที่มันอยู่ตรงเนี้ยน้ำท่วมเฮงซวยไม่ดีท่วมทุกปี ปีที่แล้วท่วม วัวตายอีก lumpy skin ปีนี้ท่วมอีกแล้ว พ่อมึงตาย มันรับราชการทั้งปีเงินยังไม่พอมา แก้ไขปัญหาน้ำท่วมเลยจะบอกให้รู้ไว้เดือนละ 15,000 ปีหนึ่งได้เท่าไหร่ 180,000น้ำท่วมดีเสียหาย500,000อย่างเงี้ย มึงคิดว่ามันจะเอาที่ไหน มาบริหารจัดการ แต่กล้องตอนเนี้ย น้ำท่วมวัวควายไม่มีที่นอนเป็นโรคเท้าเปื่อยแล้วเพราะว่าแช่น้ำทีตั้ง24 ชั่วโมงวัวควายอ่ะ จนเป็นโรคเท้าเปื่อยทุกตัว ซึมเศร้าทุกตัวกินข้าวไม่ได้เริ่มป่วยกันหมดแล้ววัวควายของมันอ่ะ เพราะน้ำมันท่วมไง เท้ามันเป็นน้ำมันแช่น้ำทีตั้ง24 ชั่วโมงนะเท้ามันก็เปื่อยไง พี่นกทำมาให้เนี่ยเท่ากับร้านประตูน้ำทำ10 ถุง แล้วไม่อร่อยด้วยนะประตูน้ำอ่ะอันนี้ของพี่นกกลัวดอกไม้ป่าให้เยอะ <coughs> เอาทำมาให้แม่เนี่ยแม่กินแบบสะใจไปเลยอ่ะ อร่อยด้วยแล้วหายป่วยเร็วเลยเพราะอะไรเพราะ มันได้กินอาหารอร่อยอร่อยแล้วมันก็มีความสุขแล้วมันก็มีพลังไง อร่อย หวยก็เริ่มออกมาแล้วนะ แต่ว่า หวยนะว่าราตรีใช่ไหมงวดนี้อ่ะ โอ้ แม่ หวยออกไปแล้วไง50ไง เขาจัดแห่ขบวนวันที่5แล้วไม่ออก <coughs> ออก50ไง หวยออกไปแล้วไง50ไงแล้วว่าราตรีไง <coughs> ออก50ไปแล้วไงคุณผู้ชม อันนี้หลุยส์วิตตองนะหลุยส์วิตตองนะ เดี๋ยววันนี้ตอนเที่ยง12 นาทีเขาเปิดระบบขายลอตเตอรี่แล้วหงทองลอตเตอรี่ เที่ยง12 นาทีอ่ะ คนนี้เป็นเจ้าของคนนี้ เขาบอกว่ามีคนถูกลอตเตอรี่แล้วก็รีวิว ถูก 6,000 ไง ถูก 6,000 ถูก50ใบหนึ่ง 2,000 แล้วก็เลขหน้า3ตัว 4,000 อันนี้ตลกมากมาเสียสี่เมียกราบเท้าสาวขอเลิก ภาวะเตอรักสุดร้อน ค่อมตกยังเด้อ ยามเด้งเป้าใส่กระทนเลอ แสดงว่าเมียคนนี้มันแปลกๆเนาะ มีน้ำมูกไง มีเสลดมันทำให้เราไอไง